เอาเลยนะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะระบายสี เอ่อจากรูปนี้ให้ดูนะ เป็นคัตเตอร์
ค่ะ
จะใช้วิธีการแบบว่าระบายสีเดียวเป็นหลัก เพราะว่า สีที่เรามีเนี่ยมันก็ เฉดสีมันแบบกระจายตัวมากเลย ก็เอาแท่งเดียวแล้วกัน เวลาระบายก็คือ อย่าระบายช้าๆ ให้เราแบบตวัดตวัดไปด้วยความเร็ว แล้วก็สังเกตว่า ชิ้นงานที่เราจะระบายเนี่ยมันเป็นแบบว่าพื้นผิวมันเอียงไปด้านไหน อย่างเช่น ด้านนี้เนี่ยมันเป็นด้านตรงแล้วก็จะระบายไปเลยนะ คือ เวลาระบายไม่ต้องกลัวว่ามันจะสวยหรือว่าไม่สวย ระบายไปเลย เอาทางนี้ดีกว่า เวลาระบายก็ตวัดไปเร็วๆ เห็นว่าอาจารย์ตวัดเร็วแล้วก็ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลยขอบหรือว่าเส้นที่เรา ร่างเอาไว้ อันเนี้ยจริงๆแค่นี้ก็ ก็ได้แล้วนะ สังเกตนิดนึง เห็นตรงสีขาวที่อาจารย์เว้นไว้ไหม มันก็คือไฮไลท์ ก็คือส่วนที่แบบแสงเข้ามากระทบแบบจัดๆ เราปล่อยไว้เลยก็ได้ แต่ว่าตรงเนี้ยระวังให้นิดนึง ก็คือว่า ถ้าเราไม่แม่นเรื่องการเว้นแสงเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเว้นเยอะเกิน แล้วมันเหมือนแบบ ระบายสีแบบ เว้นเว้นไว้เยอะเกินอย่างเช่นแบบสีเว้นสีเว้นสีเว้นอะไรเงี้ย แล้วมันจะทำให้แบบหลอกตามากเกินไป สีนี้บ้าง ความจริงระบายแค่นี้มันก็สวยแล้วนะ
สวยแล้วอาจารย์พอ
ใช่
พอหยุดหยุด
พอแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
หยุดได้เลยค่ะพอเลยสวยแล้ว
อาจารย์หยุดสิ
พอแล้วมันหยุดมือ
สวยที่สุดเลยอาจารย์
มันยังไม่ได้
อาจารย์เอ้าอาจารย์บอกสวยแล้ว
มันสวยแล้วจริงๆงั้นพอนะคะ
เอาจริงๆมันก็สวยแล้ว สวยแล้ว สวยแล้ว พอยัง
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
อาจจะยัง
อาจจะไม่ถึงเวลา
หนูวาดรูปให้มันเหมือนก็ดีแค่ไหนแล้วอาจารย์
อะไรนะ
หนูวาดให้เหมือนมันก็ดีแค่ไหนแล้ว ตอนตอนวาดมาสวยที่เหลือมาทำไม
แค่นี้ก็ สวยมากแล้ว
แค่วาดรูปมันก็สวยแล้วอาจารย์
ใช่ คือระบายสีอ่ะ การระบายสียังไงก็ระบายสวยเพราะว่า ถ้าเราวาดได้ดีแล้วยังยังไงก็สวย
อาจจะยัง
อ้าว
อ่ะทีนี้อีกนิดนึง ตรงใบมีดนะ ใบมีดเนี่ยถ้าเราระบายช้าๆใช่ไหมมันจะ มันจะดูไม่คมเพราะฉะนั้นต้อง ระบายเร็ว
หนูว่ามันก็ยังดูไม่คมนะ
ๆเฮ้ยคมดิ
หนูว่ามันคมได้อีกจาน
ใช่หนูว่ามันคมได้อีก
เฮ้ยแค่นี้ก็คมแล้วอ่าเห็นไหม
หนูว่าคมได้อีกจาน
อาจารย์ของหนูน่าจะเป็นอย่างเงี้ย
แค่เห็นก็เหมือนเจ็บนิ้วแล้วอะโดนแทง
ใช่ยังจะไปโดนมัน เลือดออกได้เลยนะโอเคเฮ้ยแต่นิ้วขาดหรอกอ่าโอเค